หวิดปะทะ J-11 จีน สกัด B-52 สหรัฐ เหนือทะเลจีนใต้ ขณะทรัมป์เยือนเอเชียครั้งแรก วันที่ 27 ตุลาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash bigwar ทรัมป์เยือนเอเชียครั้งแรก ทะเลจีนใต้ก็ปั่นป่วน บินขับไล่ของจีน สกัดบินทิ้งบอมของสหรัฐ ขณะที่บินรบสหรัฐเองสองลำจากเรือบรรทุกเครื่องบินยักษ์รุ่นนิมิตซ์ตกทะเลจีนใต้ขณะปฏิบัติการแยกกัน ช่วงเวลาเดียวกันกับที่ประธานาธิบดีทรัมป์ได้ลงนามข้อตกลงเรื่องแร่หายากกับ 4 ประเทศอาเซียน รวมไทยด้วยค่ะทำที่ไหนกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซียนั่นแหละ งานนี้ทรัมป์ได้ตีกินถึง2เด้ง มีบทบาทปิดเดียวสันติภาพบนกระดาษ ระหว่างไทยกับกัมพูชา แล้วก็ได้แหล่งป้อนแร่หายากเอาไว้ไปรับมือจีนที่ลงดาบควบคุมแร่หายากจนสหรัฐป่วนไปทั้งระบบการผลิต ทั้งสินค้าไฮเทค รถยนต์และอื่นๆ ตลอดห่วงโซ่อุปทาน จะเล่นงานเขาก็เหมือนทุบหินใส่เท้าตัวเอง หรือเป็นบูมเมอแรงกลับมา เหตุระทึกเรื่องแรกนะคะ เครื่องบินขับไล่จีน J-11 บินสกัดเข้าใกล้เครื่องบินทิ้งระเบิด B-52 ของสหรัฐที่กำลังบินอยู่เหนือทะเลจีนใต้ งานนี้ห่างกันแค่ 10 ฟุตเองค่ะหวิดปะทะแบบไม่คาดคิดเลย กองทัพสหรัฐโวยวายใหญ่ นี่คือความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุร้ายสองประเทศกำลังแย่งชิงอิทธิพลกันในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ยอมรับเปิดเผยค่ะ ว่าสหรัฐจะมาแย่งชิงอิทธิพลในเอเชียแปซิฟิกกับจีน การสกัดกั้นเกิดขึ้นตอนเวลากลางคืนนะคะ บินขับไล่สองเครื่องยนต์ ชื่อเต็มๆจีนเขานะคะ J-11 น่ะเชนหยาง บินใกล้เครื่องบินกองทัพอากาศสหรัฐด้วยความเร็วที่ควบคุมไม่ได้ บินด้านล่างบินไปด้านหน้า ระยะใกล้แค่ 10 ฟุตเท่านั้น ห่างจาก B-52 แบบเฉียดฉิวมากทำให้เครื่องบินทั้งสองลำเสี่ยงที่จะชนกัน ถามว่ารู้ตัวไหม รู้ตั้งใจกองบัญชาการอินโดแปซิฟิกของสหรัฐแถลงการว่าเรากังวลว่านักบินของจีนไม่ทราบว่าพวกเขาเกือบจะชนกันแล้ว เหมาหนิงค่ะโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีน ออกมาประณามสหรัฐยั่วยุถึงหน้าบ้านจีน เขาระบุในแถลงการณ์ว่าเครื่องบินทหารสหรัฐเดินทางหลายพันไมล์มายังหน้าประตูบ้านของจีนเพื่อแสดงแสนยานุภาพนั่นคือแหล่งที่มาของความเสี่ยงต่อความมั่นคงทางทะเลและทางอากาศของภูมิภาคและไม่เอื้อต่อสันติภาพและเสรีภาพในภูมิภาคแต่อย่างใดจีนจะยังคงใช้มาตรการที่เด็ดขาดในการตอบโต้คือเขาบอกว่า จีนจะยังคงรักษาอำนาจอธิปไตยความมั่นคงและบูรณภาพแห่งดินแดนของชาติของตนและจะตอบโต้อย่างไม่ลังเลเขาก็ไม่ได้ขู่นะคะบอกว่าอย่าคิดว่าจีนจะยอมนั่นแหละ กองทัพสหรัฐไม่ตอบคำถามสื่อค่ะสื่อถามว่าเครื่องบินทิ้งระเบิด B-52 กำลังทำอะไรอยู่โดยเฉพาะที่บินอยู่เหนือทะเลจีนใต้และก็เฉียวเกือบจะชนกับบินรบจีน ทีนี้ถามอีกด้วยว่ากำลังบินร่วมกับกลุ่มบินรบอื่นๆหรือไม่ปรากฏว่าไม่ตอบคำถามค่ะพูดแต่ว่ายืนยันว่าจะคงบินและเดินเรือและดำเนินการอย่างปลอดภัยอย่างมีความรับผิดชอบในทุกที่ที่กฎหมายระหว่างประเทศอนุญาต นั่นแหละค่ะจีนเขาเคยวิพากษ์ว่าอ้าง น่านน้ำสากลท้องฟ้าสากล แต่เฉียดประตูหน้าบ้านจีนตลอดจีนถือว่าตั้งใจยั่วยุและเป็นการคุกคามอธิปไตยเรื่องระทึกยังไม่หมดนะคะมีเหตุเกิดในเวลาช่วงไล่เลี่ยกันกองเรือแปซิฟิกสหรัฐออกมาเปิดเผยสื่อตะวันตกสื่อเอเชียเราเนี่ยหลายฉบับเลยพูดเรื่องนี้กันตรึมเครื่องบินของกองทัพเรือสหรัฐ2ลำ จากเรือ USS Nimitz ตกค่ะมีเฮลิคอปเตอร์ซีฮอคแล้วก็บินขับไล่ FA-18 Super Hornet บอกว่าตกระหว่างปฏิบัติการ แยกกันเหนือทะเลจีนใต้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ลูกเรือทั้ง5คนจากบินรบทั้งสองลำได้รับการช่วยเหลือนะคะอยู่ในอาการคงที่ไม่รุนแรง ขณะที่กองทัพเรือกำลังสืบสวนเหตุการณ์ทั้งสองครั้ง ก็เวลาพาดหัวข่าวก็บอกอุบัติเหตุนะแต่ทางกองทัพเรือของสหรัฐยังไม่ประกาศเป็นทางการบอกอยู่ในระหว่างสอบสวนอาการคล้ายๆเหมือนเหตุที่เกิดที่ทะเลแดง คือบิน F-18 เนี่ยที่ทะเลแดงก็แบบเนี้ยตกทะเลเนื่องจากว่าเป็นอุบัติเหตุถลายหรือว่าลงจอดไม่ได้อะไรเหล่านี้ตอนนี้ฝ่ายทหารหลายที่ก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับ F-18 ของสหรัฐ F-16 แล้วก็การฝึกอบรมการใช้งาน เรื่องนี้เอามือสมัครเล่นมาได้ไงและนี่ไม่ใช่การซ้อมรบว่าไปแล้วก็เหมือนการต้อนรับทรัมป์เยือนเอเชียครั้งแรก สองเหตุการณ์เลยนะคะ เฉียวกันเกือบปะทะ แล้วก็บินรบสหรัฐตกทะเลแดง สถานที่เดียวกันคือทะเลแดง ขณะเดียวกันนะคะ ยิ่งใกล้เส้นตายที่สหรัฐจะขึ้นภาษีจีน 100% วันที่ 1 พฤศจิกายนนี้แหละ สงครามการค้าสหรัฐและจีนก็ยิ่งทวีความดุเดือด ตึงเครียดไม่หยุดเลย งานแรก เยือนเอเชียของทรัมป์หลักก็คือมาจับจ้องจองแร่หายาก จากอาเซียนไง มารู้หลังจากที่เขาเซ็นลงนามกันแล้วนั่นแหละ รับมือจีนที่ฟาดกลับสงครามภาษีของทรัมป์รุนแรงด้วยการแบนส่ง rare earth แร่หายากและแบตเตอรี่ ที่จริงก็แม่เหล็กไฟฟ้าด้วยนะ สารพัดทำให้สหรัฐสะบักสะบอมขณะเดียวกันการเคลื่อนไหวทางทหารในทะเลจีนใต้ ก็ระอุคุชนไม่หยุดเหมือนกัน เพนตากอนส่งทั้งเรือบรรทุกเครื่องบิน และก็เครื่องบินทิ้งระเบิดนะคะ มาป่วนเปี้ยนที่ทะเลจีนใต้นะ บอกว่าลาดตระเวนปกติไม่ได้ทำแบบนี้ทุกวันได้นะคะ อันนี้คือการแสดงอำนาจแบบเต็มพิกัด ด้านจีนเองก็แสดงท่าทีไม่อ่อนข้อพร้อมชนเต็มที่เช่นกัน ทำไมจะไม่รู้ว่ามันสุ่มเสี่ยงจะปะทะ ห่างแค่10 ฟุตคิดดูละกัน จับตานะคะสถานการณ์ร้อนในอาเซียนและทะเลจีนใต้ จะถูกโหมกระพือหนักขึ้นแน่นอน เมื่อสหรัฐบ่ายหน้ามาย่านนี้แบบเต็มตัวแล้ว และกลุ่มตัวแทนผลประโยชน์ทั้งหลายของวอชิงตัน มีทั้งนาโตเอเชีย ซึ่งประกอบไปด้วย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ฟิลิปปินส์เป็นต้น และก็ออคัส ประกอบไปด้วยสหรัฐอังกฤษออสเตรเลีย และควอดประกอบไปด้วยสหรัฐ อังกฤษ อินเดีย ญี่ปุ่นนะคะ ตัวตึงทั้งนั้นล้วนเคลื่อนไหวแบบเอาการเอางาน ท้าทายจีนอย่างต่อเนื่อง
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3นั้นก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้า มีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชา เพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้าม วันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด